เจอตอนนะครับวันนี้ช่างเมฆนะครับอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างนะครับ วันนี้เรามาตรวจคุณภาพนะครับ ตรวจงดงานนะครับของผู้รับเหมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนะครับ สังเกตนะครับข้างบนนะครับเป็นท่อนะครับเป็นท่อแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าท่อนี้มันได้ slope ได้อะไรหรือเปล่า ผมมีวิธีมาสอนนะครับมาเลยครับก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องตั้งเลเซอร์วัดระดับนะครับ ส่วนใหญ่นะครับในการทำงานปูกระเบื้อง ปูฝ้าทำพื้นอะไรพวกนี้นะทั้งหมดนะต้องมีเขาเรียกว่ามีเส้นออฟเมตรนะครับนี่ครับเห็นไหมเขาจะตีรอบห้องเลยนะครับ สมมุติในแบบมันบอกว่าฝ้าอยู่สองเมตรสี่สิบนะครับเราก็วัดตรงนี้ไปอีกแค่เมตรสี่สิบนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าเป็นเส้นอ้างอิงนะครับ แสดงว่าท่อตัวนี้ slope ไปนี่นะครับเป็นท่อน้ำฝนนะครับ แสดงว่าตัวนี้ถ้าวัดจากเส้นออฟเมตรต้องสูงกว่า ต้องมีค่าสูงกว่าปลายใช่ไหมครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นี่เลยเราใช้ท่อนี้เลย ติดตั้งตลับเมตรไว้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับเป็นอย่างนี้นะ นี่นะเราก็เอาตลับเมตรแบบนี้นะครับ ใส่ท่อเช็คหัวท้ายเลยนะครับดูครับ นี่ครับ อันนี้ได้ประมาณหนึ่งเมตรเก้าสิบเอ็ดนะครับหนึ่งเมตรเก้าสิบเอ็ด แล้วเราเปลี่ยนตำแหน่งคือปลาย นี่ครับปลายหนึ่งเมตรเก้าสิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ แสดงว่า ระดับท่อเนี่ยครับมันเท่ากันเนี่ยครับระดับเท่ากันแสดงว่ามันไม่ได้ slope พอไม่ได้ slope ปุ๊บน้ำมันก็จะไม่ค่อยไหลครับ ไหลก็ไหลไม่ดีนะครับ อันนี้คือวิธีการตรวจง่ายๆนะครับอย่าลืมนะครับสาระสำคัญดีๆ การตรวจงานการก่อสร้างนะครับ การก่อสร้างเอง บ้านสร้างเองนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคดีๆนะครับเอาฝากไว้ให้นะครับ